สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพี่น้องสุกูทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงไอ้ ช่องเรื่องเล่าข่าวสาวผู้ไทยก่อนพี่น้อง เพราะว่าจะเอาตัวเลขนำโชคให้เนาะค่ะ เพราะว่า วันที่22นะคะเมื่อนี้วันที่22พฤษภาคมพ.ศ. 2563นะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตัวเลขนำโชคของเรานะคะ เมื่อวานตัวเลขนำโชคของเราเข้าไปเลข6เลข7เลข4เลข8แล้วก็เลข2พี่น้องนะคะ เลข6ก็เข้านอย V 61ล่างนะคะ เลข7ก็เข้าไป470บนนะคะของ VIP นะคะ แล้วก็เข้าไปเลขวิ่งของ ฮานอยปกติเลข4ก็เข้าไปของเลขวิ่ง ของVIP ด้วยเด้อค่ะ VIP ด้วยแล้วก็เข้าไปล่างของฮานอยพิเศษ เลข8ก็เข้าไปของ บนนะคะ เข้าเลขรูดบนนะคะ วิ่งรูดนะคะ38บน738นะคะ ของฮานอยปกตินะคะ แล้วก็เลข2เลข2เข้าไปของฮานอยพิเศษนะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ แล้วก็ เข้าเลข ของฮานอยปกติ02ล่างเด้อค่ะเด้อดีใจกับสุกูสุกคนนะคะ ที่นำตัวเลขนำโชคไปวิ่งลูดจับคู่นะคะ พี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อพี่น้องตัวเลขก็เป็นแค่ การคาดเดาการคาดคะเนเป็นแค่แนวทาง บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ซื้อเอาเอง เป๊ะๆเลยซื้อเอาเองก็บอกแล้วไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าแอดบอกว่าแอดไม่ได้ซื้อเนาะแอดตัวเลข ให้แฟนคลับดูเฉยๆส่วนท่านจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ท่านเด้อพี่น้องเด้อ แต่ขันเอาไปใช้ประโยชน์อย่างก็ขอให้โชคดีนะคะเนาะ วันนี้ เราก็จะมีตัวเลขนำโชคมาให้อีกนะคะ วันนี้มีตัวไหนก็มีเลข4เลข7เลข1เลข5เลข3 4 7 1 5 3นะคะ4 7 1 5 3นะคะ ส่วน6คู่เด่น มี4 7 1 5 5 7 3 4 7 1แล้วก็7 4นะคะ4 7 1 5 57 34แล้วก็71แล้วก็74เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เป็นแนวทางเรื่องอีกแนวทางหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องถูกผิดอย่าว่ากันเด้อ สำหรับใครบอกให้แอดซื้อเอาเองแอดก็บอกแล้วเด้อแอดไม่ได้ซื้อนะคะ ทำตัวเลข เป็นแนวทางให้แฟนคลับลงเฉยๆนะคะ พี่น้องฝากใครที่เข้ามาฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้ <laughs> อยากให้ช่วยกดให้หน่อย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะทำ YouTube มันทำยากเลย มันไม่ได้ทำง่ายเลยพี่น้องทำยากอยู่นะ ทำยังไงให้มันได้ตังค์นี่มันไม่ค่อยได้ตังค์เนาะ แต่ว่ากะคือว่าแหละพี่น้องเนาะ ถ้าคนที่เขามากเขาก็จะกดให้เขาเนาะคนไม่ชอบเขาก็ไม่กดก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะคะ จะเข้าไปเบิ้งก่อน ก็มีหลายคนเนาะพี่น้องที่เอาตัวเลขนำโชคไป จับคู่พี่น้องอย่าไปจับคู่ก็ได้ค่ะ จับคู่ก็ได้ โอ้เมื่อวานนี้เฮ็ดเลขลาวได้เมื่อวาน เลขลาวออกอะไรนะ75 75กับ50แม่นบ่พี่น้อง75กับ550แม่นบ่ เราให้วิ่งลูด2รอง5มันเข้าตัวรองเนี่ยให้ไป57ให้ไป57มันออก75โอ้ยทำครั้งแรกได้นี่เนาะ พี่น้องมีอย่างกับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้หน่อยนะมีใครถูก หรือไม่ถูกมีโชคหรือไม่มี เมื่อวานนี้กำลังไลฟ์สดแฟนครับบอกว่าให้ไปถามตัวเลขกับน้องเทวินหน่อยไม่ได้ถามค่ะพี่น้องเทวินไม่อยู่อยากจะถามอยู่ เอาแดดมาแล้วเดี๋ยวไปตากมะม่วงด้วยเนี่ย ตากมะม่วงไว้ค่ะ เอามะม่วงกวนไปตากอีกแล้ววันนี้ไปไหนไม่ได้อยู่บ้านก่อนสักแป๊บหนึ่ง ส่วนไอช่อง สุภลักษณ์ นิยายเรื่องเล่าก็จะต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวยังไงก็ฝากไปติดตามนะของฮานอย VIP ส่วน ช่องเจ๊ตังคนภูไทยลงไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเด้อพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้ เข้าไปเบิ้งนะคะเข้าไปดูให้หน่อยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามทุกครั้งด้วยค่ะพี่น้องที่พี่น้องเบิ้งนะ ทุกครั้งที่ดูให้กดติดตามให้ด้วยนะคะ มันจะได้แบบว่ามันจะได้เด้งไงเวลาพี่น้อง หาคลิปอะเพราะว่าบางทีหาไม่เจอ บางทีก็ลงตอน กลางคืนน่ะนะบางทีก็ลงตอนเช้า เมื่อนี้นั่น ตื่นมาตี 4:30พี่น้องไปเก็บกวาดบ้านทำความสะอาดโอ้ยเหนื่อย ว่าจะรีบทำคลิปก็ทำไม่ได้ต้องไปเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะเหงื่อแตกเหงื่อแตนน่ะนะกวาดหน้าบ้านลานหน้าบ้านใบบักม่วง ลมฝนมาเนาะมันสกปรกนะ กวาดพอมันเดินได้ก่อนนะคะ หลายคนที่บอกว่าเจ๊ตังสู้ๆสัน แฟนคลับบอกว่าสู้ๆก็ดีใจเนาะพี่น้อง พี่น้องให้สู้ต่อไปบ่ วางเธอเล็กมันว่าเขามันก็น้อยๆน้อยๆนิดนึงเนาะค่ะเนาะ อีหลีเด้ เมื่อวานนี้วันที่21เนาะผลของฮานอยพิเศษนะผลฮานอยพิเศษล่างมันออก54บนมันออก33บนมาออก33แล้วก็233 3ตัวพี่น้องของเราเข้าไหมเข้าเลขวิ่งค่ะเข้าเลขวิ่ง2พี่น้องเอ้า นึกว่าจะเข้าตัวเจาะไม่เข้าเลยนะคะ ให้ไป20มันไปออก20ฮานอยปกติ วิ่งรูด2สลับกันโอ้ยนะคะอาจจะมีคนเสียเยอะนะใครไม่ถูกก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อไปได้ตั้งใจไม่ได้เจตนานะคะก็ จักสิเฮ็ดจังไหนเนาะอยากให้แฟนคลับถูกเยอะๆอยู่แต่ว่าเฮากะ บ่แม่นคนรู้ไม่ใช่ผู้รู้เนาะ ฮานอยปกติเมื่อวานนี้ผลออกมาล่างออก02นะคะบน38 738เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของเฮามันเข้า38ตรงๆอยู่เข้าตรงๆแต่ว่า3นั่นแล้วเข้าตัวรอง ให้ไปวิ่งรูด4รอง3มันเข้ารองตัวรองนะคะ3ตัวเกือบแตกเด้3ตัวเกือบแตกก็438มันบ่เราให้ไป438มันออก738ให้ไป381มันออก738พี่น้องเกือบถูกตัวทั้ง2ชุดเนาะ VIP ก็ล่างออก61เราให้วิ่งรูดอะไรเราให้วิ่งรูด6นะคะแต่ว่าตัวเจาะเราไม่เข้านะคะใครวิ่งรูด6ก็ได้ไปนะคะ61ล่างนะคะ ตัวรองคือ7พี่น้องตัวรองคือ7นะคะบน70พี่น้องใครวิ่ง2ตัวนี้คือได้ทั้ง2ตัวเลยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่ว่าตัวเจาะเราเข้าไหม เราไม่มี70เรามีแต่73กับ79นะคะ3ตัว470นะคะ ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะสำหรับผลของ3หน่อยเมื่อวานนี้เลขลาวพี่น้อง เลขลาวแอดให้ไปวิ่งรูด2รอง5นะคะ ตัวเลขที่มันออกมาใช่ไหม ล่าง75บน550มันบอก ไม่รู้มีใครถูกไหม แต่ว่าตัวเจาะให้ไป57ตัวเจาะให้ไป57มันออก75พี่น้องใครถูกไม่ถูกช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้หน่อยนะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อหมู่เจ้าเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขุทุกคนนะคะสำหรับ ตัวเลขนำโชคก็บอกไปแล้วเด้อเอาบอกอีกรอบหนึ่งก่อน บอกอีกรอบหนึ่งเผื่อใครยังไม่ได้ดูต้นคลิป เพราะว่าบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมันบอก4 7 1 5 3 4 7 1 5 3นะคะ4 7 1 5 5 7 3 4 7 1 7 4พูดไวไปไหม ตัวเลขนำโชคมี5ตัวก็คือมี4 7 1 5 3ทีนี้เลขคู่นะคะ คู่เด่นนะ4 7 1 5 5 7 3 4 7 1และ74นะคะ เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ โอเค บ๊ายบาย ไปละ